ง่ายๆ วิธีดูเลขที่บัญชีธนาคารออมสิน ผ่านทางแอป MyMo สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BY Station ค่ะ และนี่คือช่วง BY Story สำหรับวันนี้นะคะ เราจะพาไปชมวิธีการดูเลขที่บัญชี ซึ่งเป็นบัญชีของทางธนาคารออมสินนะ ก็ต้องดูผ่านทางแอปพลิเคชันMobile Banking MyMo นะคะของทางธนาคารออมสินนั่นเอง เพราะว่าบางทีหลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะต้องแจ้งเลขบัญชีให้กับผู้อื่นนะคะ เพื่อให้โอนเงินมาให้กับเราอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วทีนี้เราก็อาจจะไม่ได้เก็บสมุดบัญชี ถือสมุดบัญชีอยู่ตลอดเวลา ก็อาจจะทำให้จำไม่ได้นะคะว่าเลขบัญชีของเราเนี่ยคือเลขบัญชีอะไร เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปชมวิธีการดูเลขบัญชีกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็ให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน MyMo นะคะ ล็อกอินเข้าไปที่แอปพลิเคชัน MyMo ของตนเองได้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะ หน้าแรกของทางแอปก็จะเป็นประมาณนี้ ให้เราเลือกไปที่ Account นะคะ หรือคำว่าบัญชีที่อยู่ด้านล่างทางด้านล่างซ้าย หลังจากนั้นค่ะ ให้เราเลือกไปที่รายการบัญชีที่เราต้องการจะดูเลขที่บัญชีนะคะ เพราะว่าโดยปกติอะค่ะ เนี่ยถ้าเราดูอยู่นะคะ เราก็จะเห็นว่าตัวเลขที่บัญชีเนี่ยมันจะขาดหายไปนะคะ เราจะไม่เห็น4หลักตรงกลางตรงนี้นะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะบอกคนอื่นได้ว่าเลขบัญชีเราคือเลขบัญชีอะไร ทีนี้ให้เรากดเข้าไปยังเลขบัญชีที่เราต้องการนะคะ หลังจากนั้นให้สังเกตทางด้านมุมบนซ้ายจะมีเลขที่บัญชีสัญลักษณ์นี้อยู่นะคะ นี่ดูใกล้ๆให้เรากดไปที่สัญลักษณ์ตรงนี้ เสร็จแล้วด้านล่างนะคะ มันก็จะขึ้นเลขที่บัญชีมาให้เราเลย ว่าเลขที่บัญชีของเรานะคะ คือเลขที่บัญชีอะไร หลังจากนั้นเราสามารถกดคัดลอกหรือกด Copy ตรงนี้ แล้วเพียงเท่านี้ค่ะ เราก็สามารถส่งต่อเพื่อให้คนที่ต้องการโอนเงินให้กับเรานะคะ โอนให้กับเราได้เลย เห็นไหมคะ ง่ายๆ เท่านี้เอง แค่แตะตรงนี้ก็ขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราลองไปดูบัญชีอื่นบ้างนะคะ ถ้าเรากดเข้าไปแล้วก็แตะไปที่เลขบัญชีค่ะ ด้านล่างจะขึ้นเลยว่าเลขบัญชีเต็มๆของเราคือเลขบัญชีอะไรนะคะ รวมไปถึงบัญชีสลาก อันนี้นะคะอาจจะเป็นในส่วนของกรณีที่เราอาจจะยังไม่เคยยืนยันเลขบัญชีของเราเข้าไปในระบบ ถ้าเป็นในกรณีแบบนี้นะคะ ให้เราไปหยิบทะเบียนสลากมา แล้วก็ใส่เลขทะเบียนสลากของเราลงไป4หลัก ในกรณีที่เป็นสลากออมสินอะไรแบบนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นค่ะเราก็สามารถที่จะแตะเพื่อที่จะเข้าไปดูเลขทะเบียนสลากของเราได้ ในกรณีที่ในอนาคตเราอาจจะมีการไปซื้อสลากเพิ่มเติมอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะสามารถทราบเลขสลากของตัวเองได้ ง่ายๆ เท่านี้เลย ก็สามารถเห็นเลขบัญชีของตัวเองได้แล้วค่ะ และนี่ก็คือช่วงสั้นๆสำหรับ BY Story ในวันนี้นะคะ ท่านใดที่ชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ BY Station หน่อยนะคะ ใกล้จะครบ 100,000 Subscribe แล้วสำหรับวันนี้ BY Station คงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ